สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบล คนก้นครัวครับผม ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมชมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ วันนี้มาอัปเดต ไก่แจ้สีเบญจรงค์ กับลูกเจี๊ยบน้อยครับ 2 ตัว มื้อนี้เป็นวัน หลังจากที่ฟักมานี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 แล้วครับ นี่ก็เริ่ม แม่ฟ้ามนก็เริ่มพาลูกน้อยทั้งสอง หากินแล้วครับ เริ่มสอนวิธีการกินอาหารแล้ว ผู้เป็นแม่ก็พยายามหาแนวให้ลูกกินครับ สองตัวนี้สีสันคนละสีเลยครับ สีเข้มกับสีอ่อนครับ ตุยนุ้ยน่ารักดีครับผม นี่คือสัญชาตญาณความเป็นแม่ครับ ย้านแต่ลูกบ่ได้กินก็ต้องหาให้ลูกกินก่อนครับ ให้ลูกกินให้อิ่ม จะได้โตไวๆ ครับผม อันนี้ผมก็ให้เป็นอาหารไก่เล็กครับ เอามาไว้ให้ลูกกินก็เอาใส่ไว้ในถาดอาหารนะครับ แต่ว่าเพิ่นอาจจะยังเข้าไปกินข้างในบ่ได้ แม่เพิ่นก็สิพยายามสอนวิธีการหาอาหารแล้วก็การเข้ามากินครับ ซึ่งน้ำนี่ผมก็เอาตั้งไว้น้อยๆ ครับ ไว้ให้เขาได้กิน ซึ่งแม่เพิ่นก็มาสอนพามากินครับ หม่องนี้กินข้าว หม่องนี้กินน้ำครับ ครับ ไก่แจ้เบญจรงค์เข้ม เป็นแม่ไก่ใจดีครับ บ่หวงลูก ตัวน้อย